นาชัย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโปรแกรม ChatGPT นะคะ เราไปดูกันว่า ChatGPT ใช้งานกันยังไงนะคะ กดเข้าไปที่ Google ค่ะ ค้นหาคำว่า ChatGPT กดเข้าไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันว่าการใช้ ChatGPT ตอบคำถามเราทำยังไง คำแรกที่เราจะถามนะคะ คือคำว่าอุตสาหกรรมนะคะ อุตสาหกรรมคือกระบวนการผลิตหรือการดำเนินงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปวัตถุดิบเป็นสินค้าหรือบริการที่มีมูลค่าเพิ่ม โดยปกติจะเป็นกิจกรรมที่ดำเนินในระดับใหญ่และมักใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีในการผลิต อุตสาหกรรมแบ่งเป็นออกหลายประเภทตามลักษณะของกิจกรรม เช่น อุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมเบา อุตสาหกรรมบริการ คำที่สองนะคะ การปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานหมายถึงการทำงานหรือกระบวนการที่ดำเนินการตามแผนหรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยมักจะมีขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติงานตามเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ การปฏิบัติงานมีองค์ประกอบหลักๆ เช่น แผนงาน สอง ทรัพยากร สาม ขั้นตอน สี่ การการประเมินผล คำถามที่สามนะคะ วัสดุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างคือวัสดุที่ใช้ในการสร้างอาคาร โครงสร้างพื้นฐาน หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยวัตถุวัสดุเหล่านี้มีความสำคัญต่อหลายความมั่นคง แข็งแรง และความปลอดภัยของโครงสร้าง วัสดุก่อสร้างสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท เช่น คอนกรีต เหล็กเส้น ไม้ สอง วัสดุห่อหุ้มและตกแต่ง อิฐ กระเบื้อง ปูนฉาบ สาม วัสดุชนวนหรือกันความร้อน ฉนวนกันความร้อน วัสดุกันน้ำ สี่ วัสดุพิเศษ กระจกอลูมิเนียม คำถามที่สี่นะคะ คำว่าองค์กร องค์กรหมายถึงกลุ่มบุคคลหรือหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่กำหนดไว้ สามารถเป็นได้ทั้งภาคธุรกิจ ภาครัฐ หรือไม่แสวงหากำไร โครงสร้างและระบบการทำงานที่ชัดเจน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทขององค์กร หนึ่ง องค์กรธุรกิจ สอง องค์กรไม่แสวงหากำไร สาม องค์กรภาครัฐ สี่ องค์กรระหว่างประเทศ องค์ประกอบหลักขององค์กร หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง ทรัพยากร สาม โครงสร้างองค์กร สี่ วัฒนธรรมองค์กร ห้า กระบวนการการทำงาน คำถามที่ห้านะคะ คือด้านปัญญา ด้านปัญญาหรือด้านปัญญาตามที่บางคนเรียกหมายถึงการให้ความรู้และสติปัญญาในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาและตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ การพัฒนาด้านปัญญาไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทางวิชาการ แต่ยังรวมถึงการเข้าใจและการจัดการกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ด้านปัญญาแบ่งออกเป็นหลายประเภท หนึ่ง ปัญญาทางวิชาการ สอง ปัญญาทางสังคม สาม ปัญญาทางอารมณ์ สี่ ปัญญาเชิงปฏิบัติ ห้า ปัญญาผู้ประกอบการ คำถามที่หกนะคะ ประชากร ประชากรหมายถึง บุคคลที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หรือประเภทหนึ่งๆ ในช่วงเวลาหนึ่งในการศึกษาประชากรไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับจำนวนประชากร แต่ยังรวมถึงโครงสร้างและลักษณะของประชากร เช่น อายุ เพศ การศึกษา อาชีพ ปัจจัยสำคัญในการศึกษาประชากร หนึ่ง จำนวนประชากร สอง โครงสร้างประชากร สาม การกระจายประชากร สี่ การเติบโตของประชากร ห้า การขยาย การย้ายถิ่นฐาน ประเภทของการศึกษาประชากร หนึ่ง การสำรวจประชากร สอง การวิเคราะห์ประชากร สาม การคาดการณ์ประชากร คำถามที่เจ็ดนะคะ คำว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจหมายถึงระบบที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การกระจาย และการบริโภคสินค้าและบริการในสังคม การศึกษาเศรษฐกิจมุ่งเน้นที่การวิเคราะห์และทำความเข้าใจวิธีที่ทรัพยากรถูกใช้เพื่อสร้างมูลค่าและการกระจายทรัพยากรในสังคม องค์ประกอบหลักของเศรษฐกิจ หนึ่ง การผลิต สอง การกระจาย สาม การบริโภค สี่ การลงทุน ห้า การเงิน ประเภทของเศรษฐกิจ หนึ่ง เศรษฐกิจตลาด สอง เศรษฐกิจวางแผน สาม เศรษฐกิจผสม ปัจจัยที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สอง นโยบายของรัฐ สาม ปัจจัยต่างประเทศ สี่ สถานการณ์ทางสังคมและการเมือง คำถามที่แปดนะคะ คำว่าคุณภาพ คุณภาพหมายถึงระดับความเป็นเลิศหรือความสามารถในการตอบสนองความต้องการและความคาดหวังของผู้ใช้หรือผู้บริโภค มันสามารถใช้ได้หลายบริบท เช่น สินค้า บริการ กระบวนการ หรือองค์กร องค์ประกอบของคุณภาพ คือ หนึ่ง คุณสมบัติ สอง ความพอใจของลูกค้า สาม ความสม่ำเสมอ สี่ การตอบสนองความต้องการ การวัดคุณภาพ หนึ่ง มาตรมาตรฐานคุณภาพ สอง การตรวจสอบและการทดสอบ สาม ข้อเสนอแนะจากลูกค้า การปรับปรุงคุณภาพ หนึ่ง การพัฒนาและการฝึกอบรม สอง การใช้เทคโนโลยี สาม การบริหารจัดการคุณภาพ คำถามที่เก้านะคะ คำว่าบัญชี บัญชี หมายถึง ระบบการบันทึก การจัดระเบียบ และการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินขององค์กรหรือบุคคล เพื่อให้สามารถติดตามสถานะการเงินและผลลัพธ์การดำเนินงานได้อย่างแม่นยำ การทำบัญชีมีหลายบทบาทสำคัญในการจัดทรัพยากรทางการเงิน รายงานผลลัพธ์การดำเนินงาน และการวางแผนทางการเงิน องค์ประกอบหลักของบัญชีคือ หนึ่ง การบันทึกบัญชี สอง การจัดทำงบการเงิน สาม การจัดวิเคราะห์ทางการเงิน สี่ การควบคุมภายใน ห้า การจัดทำรายงาน ประเภทของบัญชี หนึ่ง บัญชีการเงิน สอง บัญชีต้นทุน สาม บัญชีการจัดการ สี่ บัญชีภาษี และการทำข้อสุดท้ายนะคะ ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพหมายถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิผลในการบรรลุเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ต้องการ โดยมีการใช้ทรัพยากรและเวลา เช่น เวลา เงินทุน หรือแรงงานให้น้อยที่สุด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การประเมินประสิทธิภาพมักเกี่ยวข้องกับการวัดผลลัพธ์ที่ได้เปรียบเทียบกับทรัพยากรที่ใช้ องค์ประกอบของประสิทธิภาพ หนึ่ง การใช้ทรัพยากร สอง ผลลัพธ์ที่ได้ สาม การดำเนินงาน สี่ การปรับปรุง การวัดประสิทธิภาพ หนึ่ง ตัวชี้วัดหลัก สอง การเปรียบเทียบ สาม การตรวจสอบและประเมินผล สี่ การวิเคราะห์ข้อผิดพลาด การปรับปรุงประสิทธิภาพ คือ หนึ่ง การอบรม สอง การใช้เทคโนโลยี สาม การปรับปรุงกระบวนการ สี่ การส่งเสริมวัฒนธรรมการใช้งาน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ